ในวันที่ญาติของอาจารย์พริโกเชนบุกมอสโกเนี่ย
เอาคนดีมาให้เป็นญาติผมอย่างนั้นนะฮิตเลอร์อย่างนี้ทรัมป์อย่างนี้นะครับคนดีๆทั้งนั้นแหละเป็นญาติผมอ่ะ
ไม่ <laughs> ใช่ ใช่ใช่ ไม่ ทั้งผู้สื่อข่าวต่างประเทศทั้งนักวิชาการทั่วโลกเลยเนี่ยออกมาเรียกว่าตื่นเต้นมากเลยว่านี่มันเป็นการสั่นคลอนอำนาจของปูตินหรือไม่ที่จริงแล้วหลายคนบอกว่ามันเป็นการทำเพื่อผลประโยชน์ของใครกันแน่
แล้วทำไมปูตินเนี่ยไม่สั่งจับตามปกติแล้วเนี่ยปูตินยอมไม่ได้เลยนะครับใครท้าทายอำนาจปูตินเนี่ยสิ่งที่ปูตินทำมาเมื่อ 2-3 วันเนี่ยมันผิดปกติปูตินพยายามทำให้ปกติแต่การพยายามทำให้เป็นปกติเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าผิดปกติ
จนถึงวันนี้1สัปดาห์ผ่านไปไม่มีใครรู้อะไรจริงเลยสิ่งที่แน่ชัดก็คือว่าที่หัวหน้าของแวกเนอร์กรุ๊ปทำครั้งนี้เพราะไม่พอใจที่ตนกำลังจะถูกควบคุมอำนาจเพราะฉะนั้นเวลามองแล้วเนี่ยมันก็อาจารย์ครับประเทศคอมมิวนิสต์กับประเทศไม่คอมมิวนิสต์มันก็ไม่ต่างกันนะคะทุกคนทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง
มัน